สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักนะคะ รายเดือน เป็นเดือนกันยายนนะคะ มาถึงคิวของชาวลัคนาชาวราศีกรกฎกันแล้วค่ะ แบ่งวันที่ตามวันเกิดก็ได้ทั้งแบบตะวันตกและไทยนะคะ เป็นดวงสำหรับคนที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์ในปัจจุบันนะ ใบแรกนะคะ ตัวตนของคุณ ใบที่2 ตัวตนคนรัก ใบที่3 สิ่งที่ต้องระวังนะคะ ใบที่4 ภาระงานที่มีร่วมกัน ใบที่5 สิ่งที่เขาอยากบอกให้คุณรู้ ใบที่6 มุมมองที่เขามองคุณ ใบที่7 อิทธิพลภายนอกที่มีผลต่อความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็บทสรุป ท้ายสำรับนะ ขึ้นเป็น2เหรียญนะคะ ขึ้นกลับหัว ช่วงนี้นะคะ น่าจะต้องมีการตัดสินใจเลือกอะไรบางอย่างนะคะก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความรักโดยตรงก็ได้ หรือว่าเป็นเรื่องอื่นๆที่มันมีผลนะคะ ต่อความสัมพันธ์ของคุณนะ มาดูค่ะ ไพ่คุณใบแรกนะ เป็นjudgment นะคะ ขึ้นกลับหัว อาจจะรู้สึกว่ามีสถานการณ์ มีเหตุการณ์บางอย่างที่เราอาจจะไม่ได้รับความยุติธรรมมากนักนะคะ มีเรื่องที่ กังวลใจก็ได้ หรือว่าเรื่องที่รอคอยแล้วผลมันไม่ได้ตรงตามที่เราตั้งเป้าอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยก็มองว่ามีบางอย่างที่คุณอาจจะเรียกร้องจากคนรัก แต่ว่ายังได้กลับมาไม่เต็ม 100% มีอะไรที่ต้องพูดต้องคุยนะคะ หรือว่าเป็นเรื่องของการปรับตัวก็ได้นะ พลังงานของคนรักนะคะ ได้เป็น6ถ้วยนะคะ แต่ขึ้นกลับหัว ช่วงนี้ตัวเขาเองเนี่ยอาจจะต้องกลับไปจัดการอะไรบางอย่างที่เป็นเรื่องในอดีตนะคะ ที่เป็นในด้านลบนิดนึงอะนะ เป็นเรื่องของการแก้ปัญหาหรือว่าความทรงจำอะไรบางอย่างที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ที่อาจจะเข้ามารบกวนจิตใจได้ในช่วงนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องความรักระหว่างคุณสองคนโดยตรง ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการพูดถึงความผิดพลาดเก่าๆในอดีต ไม่ว่าจะเป็นของเราหรือของเขานะคะ เพราะมันอาจจะส่งผลกระทบต่อความรักในปัจจุบันได้นะ สิ่งที่ต้องระวังนะคะ ได้เป็น10คทากับหัว บางอย่างที่รู้สึกว่ามันหนักนะคะ คุณสองคนเนี่ยอาจจะต้องมีการตัดสินใจที่บอกท้ายสำรับมีไพ่การตัดสินใจ ก็คือการตัดสินใจที่จะ ลดความคาดหวังนะคะ หรือว่า ยุติการทำกิจการอะไรบางอย่าง หรือว่าเรื่องราวบางอย่างที่ตกลงกันไม่ได้ อาจจะต้องมีการถอยหลังคนละก้าวอะไรแบบนี้ค่ะ เพื่อลดความกดดันนะคะเพื่อที่จะไปต่อได้ข้างหน้า ดังนั้นเนี่ยตรงนี้ก็อาจจะเป็นสิ่งที่ต้องเฝ้าระวังว่าเราจะตัดสินใจอย่างไรเนี่ยเราควรจะคุยกันนะคะทั้งสองฝ่าย อย่าไปตัดสินใจเองคนเดียวเพราะไม่งั้นเนี่ยบางทีอีกคนหนึ่งอาจจะไม่ได้เห็นด้วยก็ได้กับการที่จะยุติอะไรบางอย่างนะหรือเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะคะ น่าจะเป็นเรื่องที่แบบคุณสองคนต้องพูดกันต้องคุยกันเนาะแล้วก็พลังงานที่มีร่วมกันนี่ดีนะคะ เพราะว่าได้ The Magician เลย ก็คือที่กล่าวมาทั้งหมดอะที่ดูจะเหมือนเป็นปัญหานะคะ จะสามารถแก้ไขได้อย่างลงตัวเลย เพราะว่าคุณน่ะได้พลังงานด้านบวกจากจักรวาลมาช่วยไว้นะคะ จะมีคนคอยช่วยเหลือหรือว่าเป็นปาฏิหาริย์น่ะที่จะเข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางตรงทางอ้อมทางเราหรือทางคนรักก็ตามนะคะ จะมีโชคช่วยนะ ก็ไม่ต้องไปวิตกกังวลมาก เพราะว่าท้ายที่สุด challenge ตรงนี้เราจะผ่านไปได้ด้วยกันนะคะ สิ่งที่เขาอยากบอกคุณรู้ค่ะได้เป็น7ดาบ เขาเนี่ยค่อนข้างจะตึงช่วงนี้นะคะ ทั้งเรื่องของ ส่วนตัวเรื่องงานเรื่องอะไรต่างๆ ที่เมย์บอกว่าเราระมัดระวังเกี่ยวกับปัญหาเก่าๆที่จะเข้ามานะคะอุปสรรคเก่า แล้วก็ในเรื่องของความว้าวุ่นใจของเขาเองด้วยที่เกี่ยวความสัมพันธ์เนี่ยค่อนข้างไม่สบายใจค่ะคนรัก ดังนั้นเนี่ยเขาก็อยากที่จะเหมือนเคลียร์ใจกับเรา อยากจะบอกเราด้วยว่ามีอะไรมีปัญหาอะไร แล้วก็จะได้เข้าใจกันหรือว่าปรับความเข้าใจกันได้นะคะ จริงๆเขาอาจจะเคยมีความลับบางอย่างที่ยังไม่ได้บอกคุณก็ได้ที่มันเกิดขึ้นนานแล้วในอดีตอะไรต่างๆนะคะ ยังไงก็ลองเปิดใจคุยนะ แล้วก็มุมมองที่เขามองคุณนะคะ เขามองว่าช่วงนี้คุณเปิดใจให้เขามากขึ้นนะคะ นี่เป็นสิ่งที่ดี ก็มีโอกาสสูงเหมือนกันที่เขาจะมาพูดในเรื่องราวของเจ็ดดาบอย่างที่บอกว่ามีอะไรบางอย่างที่คาใจไม่สบายใจเนี่ยเขาอาจจะอยากจะปรึกษาเรานะคะ หรือว่าอาจจะมาสารภาพผิดอะไรบางอย่างก็ได้ที่มันเกิดขึ้นนานแล้วนะคะ แล้วก็อิทธิพลภายนอกที่มีผลต่อความสัมพันธ์ได้เป็นเดวิลขึ้นกับหัว ดีใจด้วยค่ะ เพราะว่าพลังงานด้านมืดอะไรที่ไม่ดีเนี่ยมันจะผ่านพ้นไปแล้วนะ อาจจะเคยรู้สึกหนักๆหน่อยในช่วงที่ผ่านมา เหมือนกับมีใครบางคนที่ทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจ หรือว่ามีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องความโชคไม่ดีนะคะ ตรงนี้มันจะผ่านไป รวมถึงความขี้โมโห ความใจร้อนในใจเราด้วยนะคะ ถ้าเรามีถ้าเราเคยมีมันก็จะผ่านไปด้วยเหมือนกันใจเราจะสบายมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะส่งผลดีต่อความรักของคุณเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของบทสรุปกันนะคะ เดือนนี้ สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือเรื่องของอารมณ์นะคะ มีอะไร ที่ยังไม่เข้าใจกันนะค่อยๆพูดกันนะคะ แล้วก็อย่าตัดสินใจอะไรหุนหันพลันแล่นระมัดระวังที่สุดก็คือการตัดสินใจแบบรวดเร็ว แล้วก็คำพูดนะคะ เวลาคิดจะพูดอะไรนี้เราก็ต้องนับ1 ถึง 10ก่อนแล้วค่อยพูดนะ บางทีเราจะเปลี่ยนใจไม่พูดก็ได้ เนี่ยค่ะไพ่พลังงานการตัดสินใจขึ้นมาอีกแล้วสองดาบกลับหัว ก็ต้องมีเรื่องสำคัญจริงๆที่คุณสองคนต้องตัดสินใจร่วมกันนะคะ ซึ่งมองว่าเมื่อตัดใจตัดสินใจตรงนี้กันได้แล้วยอมเสียประโยชน์บางอย่าง รักษาสิ่งที่ดีกว่าอะไรเงี้ย คุณจะสบายใจกันมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีไพ่ราชินีถือเหรียญกลับหัวด้วย ทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะดูเหมือนกับไปช้าๆ แต่ว่ามันจะมั่นคงนะคะ ความรักของคุณก็เช่นเดียวกัน อาจจะค่อยๆได้พัฒนาจากคู่ไหนที่อาจจะเพิ่งเข้ามาในความสัมพันธ์แล้วมันมีปัญหาติดขัดอะไม่ด้านเราด้านเขาอะไรเงี้ย มันจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ อย่าใจร้อนละกัน อย่าเพิ่งปล่อยมือกันเนาะ ไพ่ใบสุดท้ายมาการันตีความเป็นคู่นะ lover นะคะ ทั้งคุณและเขายังปรารถนาที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้ ดังนั้นก็ให้จับมือกันไว้แน่นๆนะคะ แล้วก็ร่วมตัดสินใจอะไรด้วยกันปรึกษาหารือกันดีที่สุด อย่ามีความลับนะคะ เดี๋ยวเมย์จะเปิดไพ่ Oracle ให้ต่อเลยนะ มีไพ่ฮันนีมูนขึ้นมาด้วยนะคะ Worth waiting for แล้วก็ Healing Family Issue ไพ่ดีหมดเลย เป็นช่วงเวลาที่จะได้เคลียร์ใจกันจริงๆนะคะ คนรักเนี่ยจะมาปรึกษาหารือหรือว่า บอกความลับบางอย่างที่เคยเกิดขึ้นนะคะ แล้วคุณสองคนจะมีการให้อภัยกันได้นะคะ แล้วก็มันจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้ใช้เวลาร่วมกันมากขึ้นด้วยนะคะ ต่อจากนี้จะมีการวางแผนไปท่องเที่ยวไปฮันนีมูนรอบ2อะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็มันจะคุ้มค่าแน่นอนกับการรอคอยการเสียสละนะคะ ทั้งมากมายต่างๆที่ผ่านมาในอดีตนะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ใน stage ไหนของความสัมพันธ์นะคะ การให้เวลากันเนี่ยมันคุ้มแน่นอนนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะเสียเวลากับความรักครั้งนี้นะคะ โดยเปล่าประโยชน์นะ เรามา ดูคำแนะนำนะคะอีกสำหรับหนึ่ง ถ้าเรารักใครไปแล้วนะคะ เราก็ต้องปล่อยไปตามหัวใจนั่นแหละ ไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ เรื่องว่ามันจะสมหวังไม่สมหวังเนาะ ถ้าเราได้ทำอะไรเต็มที่แล้วเนี่ย ผลมันออกมายังไงอะเราสบายใจแน่นอน ดีกว่าเราไปคาใจว่าแบบ ฉันควรจะทำอันนี้ไหมอะไรเงี้ย พอไม่ได้ทำแล้วก็เลยทำให้เขาและเราไปกันไม่ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย อันเนี้ยมันจะเกิดทุกข์ทีหลังนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเต็มที่ได้เลยเนาะ ไพ่ที่ได้นะคะมี reconsider มี yes นะคะ แล้วก็ within the next few months เนี่ยค่ะ การันตีว่าภายใน 3 เดือนนะ 1-3 เดือนข้างหน้าเนี่ย ทุกอย่างดีขึ้นแน่นอน ถึงแม้ว่ามันจะค่อยๆดีขึ้นทีละอย่างนะคะ แต่ว่ามันจะสมหวังนะคะไพ่ definitely yes นะ คือแบบ double ไปเลยนะคะว่าสมหวังแน่นอนนะคะ definitely yes เนาะ แล้วก็ reconsider นะคะ แค่เรามีสติในการที่จะพิจารณาตัดสินใจอะไรต่างๆเนี่ย ทุกอย่างก็ลงตัวได้นะคะ อย่าไปใจร้อนแค่นั้นเองนะ นี่ก็เป็นคำแนะนำนะคะ แล้วก็guideline นะคะ เดี๋ยวเมย์จะปิดท้ายนะคะคำทำนายวันนี้โดยการเปิดไพ่ Moonology นะคะ อันนี้ก็เป็น guideline เหมือนกันนะคะ อันนี้เปิด1ใบนะ จะมีเฉพาะดวงรายเดือนนะคะสำหรับ Moonology เนาะโอเคได้แล้ว ได้อะไรเอ่ย Know you are love นะคะ เป็นไพ่ที่คุณราศีกรกฎเนี่ยควรจะได้รับจริงๆ เพราะว่าคุณเป็นคนที่เซนซิทีฟคิดมากนะคะ บางทีชอบคิดน้อยใจคนรักว่าเขาไม่รักเราอะไรแบบนี้เนาะ จักรวาลก็บอกว่าให้รู้ไว้เลยนะคะ ว่าคุณถูกรักเสมอนะคะ ก็ถ้าคุณนึกถึงคนรักเขารักเราไหมเขารักเราอยู่แล้ว แล้วก็สิ่งที่สำคัญเหนือกว่าสิ่งอื่นใดก็คือว่าความรักที่เรามอบให้กับตัวเองนี่แหละ คุณต้องรู้นะคะว่าถ้าไม่มีใครรักเราเลยอย่างน้อยก็มีตัวเราเองที่รักนะคะ ตัวเองนะ อันนี้สำคัญที่สุดนะคะ ก็ฝากไว้นะคะ เป็นข้อคิดนะ วันนี้ต้องขอบคุณชาวกรกฎนะคะ แล้วก็ชาวส่องทุกท่านนะที่เข้ามารับชมนะคะ ถ้าอยากเคลมคำทำนายดีๆแบบนี้ก็พิมพ์น้อมรับคำทำนายตรงคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ท่านไหนสนใจจะดูดวงส่วนตัวปรึกษากันได้นะคะ แอดไลน์มาสอบถามโปรโมชั่นได้ยินดีนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ